สวัสดีครับ คลิปนี้เซลบิ๊กจะมาแนะนำวิธีการใช้ตัวระบบล็อกความเร็วของตัว BYD SEAL นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เวลาที่ลูกค้าขับรถเนี่ย ตัวเนี้ยจะทำงานตั้งแต่ความเร็วเกิน สามสิบ กิโลเมตรขึ้นไป โดยลูกค้ากดปุ่มนี้ครับ เพื่อเป็นการเปิดระบบนะครับ เนี่ยครับ ตัวเลข การล็อกความเร็วถ้าขึ้นเป็นสีเขียวแล้วสามารถยกเท้าขึ้นได้เลย นะครับ อันนี้ไม่ได้แตะเบรกนะครับ ไม่ได้แตะคันเร่งด้วย ในส่วนของตรงนี้รถก็จะวิ่งไปด้วยความเร็วที่เราล็อกเอาไว้นะครับ พร้อมกับถ้าเกิดว่าด้านหน้าเนี่ยมีรถที่วิ่งไม่ช้ากว่าเราเนี่ย เราก็จะรักษาระยะห่างพร้อมกับตัวชะลอความเร็วตามคันข้างหน้า สองปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นการปรับในเรื่องของระยะห่างระหว่างคันเรากับคันข้างหน้า สามารถปรับระดับความห่างได้ รวมถึงถ้าเกิดว่าตัวลูกค้าเนี่ยอยากจะเพิ่มหรือลดความเร็วให้ใช้ตรงนี้ครับ ในการ shift ดันขึ้นดันลงเห็นไหมครับ พอดันขึ้นเนี่ย ความเร็วก็จะเปลี่ยน นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับรถที่อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะให้ตัวรถเนี่ยช่วย keep lane ให้รถอะครับวิ่งอยู่กลางเลนให้กดปุ่มนี้ครับ ตัวรถเนี่ยครับก็จะมีการ keep lane ก็คือให้รถเราเนี่ย วิ่งอยู่กึ่งกลางของถนนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป๋ออกนอกเลนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ระบบก็จะมีการแจ้งเตือนด้วย นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งาน ถ้าหากว่าลูกค้าแตะเบรกนะครับ หรือว่ากด ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการ cancel นะครับ ซึ่งการล็อกความเร็วเนี่ยตัวเลขก็ยังคงอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้ล็อกความเร็วให้ ถ้าเราจะกลับมาใช้งานโหมดเดิมให้ดันตรงนี้ขึ้นครับ ดันขึ้นนะครับ ก็จะกลับมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิม นะครับ เห็นไหมครับ การใช้งานง่ายนิดเดียว ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซลบิ๊กด้วยนะครับ